สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้ จะมีอยู่ 5 ราศีที่ในช่วงนี้บุญนำพาวาสนาดี อันดับแรกได้แก่ราศีตุล ลำดับที่ 2 ได้แก่ราศีสิงห์ ลำดับที่ 3 ได้แก่ราศีพิจิก ในช่วงนี้บุญนำพาวาสนาดี ลำดับที่ 4 ได้แก่ราศีเมษ และลำดับที่ 5 ในคลิปนี้ได้แก่ ราศีเมถุน